Well, I want to, I'm building a wall, okay? And it's a wall between Mexico, not another country. And in my,
But he's not, he's not from Mexico.
in my opinion,
He's from Indiana.
he his Mexican, Mexican heritage, and he's very proud of it.
Farrakhan won't get an army to kill white people because you see white people deserve to die.
America was, until this past generation, a white country. It is our creation. It is our inheritance, and it belongs to us.
I'm on my, I'm on my, I'm on my.
อ่าเอาละครับ หลังจากที่เรา test drive ในสนามแข่งไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้นักแข่งของเราเนี่ยอธิบายนิดนึงว่าตัว Nissan Kicks เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับแพนเป็นไงบ้างครับ
ครับ ครับ
หลังจากที่ลองแล้ว performance เป็นไง
ก็ หลังจากที่ลองตั้งแต่เช้าเนี่ย คิดว่าเกินคาดกับที่เราคาดหวังก่อน
โอ้เกินเลยเหรอเกินคาดเลย
ก่อนที่จะมาก่อนที่จะมา test เพราะว่าด้วยด้วยรูปลักษณ์ของรถเนี่ยเป็นเหมือน compact เอส ยู วีใช้งานสะดวกสำหรับผู้ขับขี่ทั่วไป
ครับ
ก็ไม่ไม่คิดว่าแบบมันจะสามารถทำ performance ในการขับขี่พวงมาลัยเบรกเนี่ยทุกอย่างเนี่ยผมว่าเกินคาดไปมากเลย
ผมเชื่อว่าหลาย ๆคนอยากรู้เรื่อง
ครับ อืม
อัตราเร่ง เพราะว่าผมว่าการเร่งของนักแข่งที่มันต้องใช้เนี่ย
ครับ ครับ ครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับ
ครับ
หลังจากใช้
เอ่ออันนี้ก็เหมือนกันเกินคาดเลย เพราะว่าคันนี้จุดเด่นเลยคือ torque
อืมใช่ torque
ตอนออกตัวเนี่ย พอคันเร่งเราลงปุ๊บเนี่ยรถตอบสนองทันทีเลย ไม่มีอาการรอรอบคือกดปุ๊บมากดปุ๊บมาเลยครับผม
อาจจะด้วยที่เราใช้เป็นไฟฟ้ามอเตอร์ไฟฟ้าปุ๊บ torque มันมาทันที
เป็นไฟฟ้า ใช่ ใช่ใช่
มันวิ่งแบบสองร้อยหกสิบกิโลวัตต์ทันทีเลย
ใช่ใช่
ฉะนั้นเนี่ยมันวิ่งยาวเลย
ครับครับ
นะจะไม่เหมือนกับรถพลังงานน้ำมัน
น้ำมันมันใช่น้ำมันอาจจะต้องใช้เวลาในการทำความเร็วนิดนึงอันนี้ก็คือแป๊บเดียวขึ้นเลย
นะครับ ครับแล้ว แล้วแพนได้ลองตัวเทคโนโลยี One Pedal ยังครับ
ลองแล้วครับก็เราใช้โหมด S ใช่ไหมฮะ Smart อ่า
โหมด S
Smart ของตัว Kicks e-Power
จะใช้ S Smart กับตัว Eco ใช้ได้
ครับ ครับคาดว่าสำหรับนักขับใหม่เนี่ยคนคนที่มามามาขับ Kicks E ใหม่เนี่ยอาจจะใช้เวลาปรับตัวนิดนึงช่วงแรกเนี่ยอาจจะรู้สึกแปลกๆเพราะว่าเมื่อเมื่อเรากดคันเร่งไปแล้วยกยกคันเร่งเนี่ยเอ่อรถมันจะหน่วง
ใช่ใช่
อ่ามันอาจจะหน่วงกว่า ไฮบริดรุ่นเก่าๆที่ที่ที่แบบหลายคนอาจจะคุ้นเคย ตัวนี้จะค่อนข้างหน่วง แล้วก็จริงๆมันสามารถใช้เป็นคล้ายๆเป็น engine brake ช่วยได้
ใช่ใช่ครับ
อ่าก็คือ ขับไปสักพักเนี่ยจะเริ่มชินแล้วแล้วเราจะรู้สึกว่ากลายเป็นว่าเราจะใช้เบรกน้อย มันก็จะประหยัดเบรกไปอีก
จริงๆในในในส่วนตัวผมใช้
อืม อืม
Nissan Leaf อยู่
ครับ
นั้นมันจะมีก่อนตัวนี้เนี่ยมันจะมีเป็นตัว
ครับ
e-pedal
อืมอืม
คล้ายๆกันแต่เหมือนกับ
ครับ
One Pedal ของ Nissan Kicks เนี่ย
ครับ
มันโดนเอามาพัฒนาต่ออีก
อืม
ฉะนั้นเนี่ยเอ่อของเดิมเนี่ยมันจะมีความรู้สึกแบบเบรกแล้วมันจึกๆนิดนึงอันนี้มันช่วยมันพัฒนาขึ้นมา
อ่าหน่วง พัฒนาใช่พัฒนา
นะขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับ
มันจะ smooth กว่าเก่าพอสมควรครับผม
smooth กว่าเนาะ แล้วเป็นไงครับช่วงล่างสำคัญเลยตอนนี้นักแข่งต้องรู้เลยช่วงล่างโช้ค
อืม ช่วงล่างเนี่ยอืมช่วงล่างเนี่ยช่วงล่างกับเบรกเนี่ยผมว่าเป็นจุดเด่นของ
เบรก อืมเป็น
Nissan Kicks e-Power เลย เพราะว่า
อืมสำหรับน้ำแข็งคิดว่าได้อยู่
ใช่มั่นใจมากคือคือเอ่อโค้ง
เอาอยู่เลย
high speed ระดับประมาณสักแปดสิบกิโลเมตรเนี่ยมั่นใจเลยคือคือรถไม่มีอาการเลย
ไม่มีอาการเลย
ไม่มีอาการเลยใช่
แสดงว่าดีกว่าที่คิด
ดีกว่าที่คิดดีทุกอย่างดีเกินคาดไปหมดเลย
อืม
ครับผม
มีข้อเสียไหมครับ
ข้อเสียเนี่ยผมคิดว่าอาจจะมีช่วง ความเร็วปลายด้วยด้วยที่เป็นเอ่อรถ
ไฟฟ้าเนาะ
ไฟฟ้าอ่าเรียกว่ารถไฟฟ้าแล้วกันครับรถไฟฟ้าเนี่ยนิสัยของมันก็คือเอ่อ torque มันเยอะแต่พอไปปลายเนี่ยมันอาจจะ
อั้น
ตื้อๆตันๆตันๆหน่อยอ่า
มันอั้นแล้วพอร้อยยี่สิบร้อยสี่สิบเริ่มเริ่มค้างอยู่
อ่าอ่าอ่าแต่แต่ผมว่ามันก็ไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับ Kicks E เพราะว่าเอ่อมันเป็นรถที่ใช้ในเมือง
ใช่สำหรับครอบครัวด้วยมั้ง
ใช้ในเมือง อ่าครับ
ในมุมของครอบครัวแล้วก็คนใช้ในเมืองก็น่าจะตอบโจทย์
ครับ ครับ ใช่ตอบโจทย์แบบขับรถติดๆเงี้ยกดปุ๊บคันเร่งมาเลยอย่างเงี้ยผมว่าไม่
นะคือเร่งแซงเร่งอะไรได้หมด
แซงได้เลยใช่ถือว่าดีมากเกินคาดสุดๆครับ
ได้เลยแล้ว handling อ่ะการ ขับพวงมาลัยเป็นไงบ้างครับ
พวงมาลัยคมครับคมกว่ารถในคลาส
อืม
ผมว่า เป็นช่วงล่างที่ตอบสนองอะพวงมาลัยที่ตัวตอบสนองเอ่อเหมือนว่านักแข่งเนี่ยจะมีเหมือนว่าจะมีความคิดว่าเอ่อความคิดว่า จะต้องรถจะต้องไปตรงไหนเนี่ยเหมือนว่ารถอ่ะมันไปตามความคิดของเราเลย ครับผมก็อยากจะขอสรุปนะฮะหลังจากที่ได้ทดลองวิ่ง Nissan Kicks E ไปตลอดทั้งวันแล้วเนี่ยก็ ถือว่าเป็นรถที่คุ้มค่านะครับ ได้ทั้งเทคโนโลยีใหม่นะฮะ handling ดีนะฮะเบรกดีทุกอย่างดีหมดก็เกินคาดสำหรับ นักแข่งนะฮะก็อยากจะให้
สำหรับราคาเท่านี้
สำหรับราคาเท่านี้ใช่ราคาเริ่มแปดแสนกว่าครับถึงตัวท็อปเนี่ย
ราคาเริ่มต้นที่แปดแสนเก้า
วี แอล ก็คือ
ล้านสี่หมื่นเก้าโอเค
ล้านสี่หมื่นเก้านะฮะ ก็ถือว่าเป็นรถที่ตอบโจทย์ บุคคลที่จะใช้รถในชีวิตประจำวันใช้ในเมือง ไม่ต้องไปหาสถานีชาร์จนะก็เราก็ Kicks E เนี่ยก็ถือว่าเป็น Full อี วี ครับ
ครับ ครับและนี่เป็นความคิดเห็นนะครับของนักแข่งตัวจริงนะครับที่ได้ใช้ Nissan Kicks นะครับในสนาม Nissan Kicks เนี่ย มีจำหน่ายแล้วนะครับที่ Alist ทุกสาขานะครับก็ฝากทุกคนมาไป ลอง test drive กันได้นะครับที่ Alist ครับซื้อนิสสัน
ซื้อเอลิส
ซื้อเอลิส
I think the devil in my D M. I think the devil in my D M.
Things come to light from behind closed doors. I'ma fight my fight, but you gotta fight yours. Things light from behind closed doors. I'ma fight my fight, but you gotta fight yours. Things, things come to light from behind closed doors. Doors.